สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง DIY Story วันนี้นะคะแป้งก็จะมาทำดอกกุหลาบจิ๋วตามคำขอของน้องๆที่ขอมาในคลิปที่แล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะมาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลย วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีเข็ม กาว พู่กัน กรรไกร แล้วก็จะเป็นสีค่ะ อันนี้แป้งจะใช้เป็นสีโปสเตอร์นะคะ ก็ที่จริงจะใช้เป็นสีเขียวแล้วก็สีแดงค่ะ แต่อันนี้นะคะก็คือไม่มีสีเขียวแป้งก็เลยใช้สีเหลืองกับสีน้ำเงินแทนค่ะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือดินปั้นค่ะ ต่อไปก็ไปดูวิธีทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ แป้งก็จะแยกดินออกเป็น2ก้อนค่ะ ก็คือมีก้อนเล็กกับก้อนใหญ่นะคะ ก้อนเล็กก็จะใช้เป็นสีเขียว แล้วก็ก้อนใหญ่จะใช้เป็นสีแดงค่ะ เราก็จะผสมดินกันก่อนนะคะ สีเขียวนี้นะคะ ถ้าใช้เป็นสีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินนะคะ ก็แล้วแต่อัตราส่วนของแต่ละคนเลยนะคะ ว่าจะอยากได้เขียวประมาณไหนค่ะ ดินปั้นของแป้งนี้มันก็จะติดมือนะคะ แป้งก็จะใช้วิธีแบบเอานิ้วนะคะ ไปแปะๆกับดินน้ำมันที่มันผสมสีเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะออกไปเองค่ะ นี่ค่ะ สีที่เราผสมเสร็จนะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาคลึงให้เป็นเส้นค่ะ อันนี้ก็จะทำเป็นตัวก้านของดอกกุหลาบค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะใช้สีแดงค่ะ มาคลึงให้เป็นเส้นเหมือนเดิมนะคะ ขนาดไม่เล็กมากค่ะ พอดีพอดีนะ ซึ่งดอกกุหลาบที่แป้งจะทำวันนี้นะคะ แป้งก็จะทำให้ดู2แบบด้วยกันค่ะ พอคลึงเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้นิ้วตบนะคะ เบาๆค่ะ แล้วก็จะใช้ด้ามพู่กันนะคะ แนะนำว่าให้เป็นพู่กันเบอร์เล็กค่ะ ถ้าใครไม่มีพู่กันก็สามารถใช้ไม้หรืออะไรก็ได้นะคะ กดเบาๆนะคะ ไม่ต้องหนักมากแล้วก็กดอีกด้านหนึ่งด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะม้วนไปเรื่อยๆค่ะ อันนี้แป้งก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าตอนทำคือไม่ได้ดูกล้องค่ะ อาจจะเห็นบ้างไม่เห็นบ้างนะคะ ก็เสร็จกันไปแล้วนะคะ แบบแรก ต่อไปก็จะเป็นแบบที่2ค่ะอันนี้นะคะ แป้งก็จะปั้นให้เป็นวงกลมค่ะ วงเล็กๆ แล้วก็บี้ให้แบนนะคะ เป็นกลีบของดอกกุหลาบค่ะ แล้วก็จะทำทีละกลีบไปเลยนะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาม้วนทีละกลีบค่ะ จัดทรงตามต้องการเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลย อันนี้นะคะเป็นวิธีที่ทำให้เร็วขึ้นค่ะ ก็คือเราปั้นเป็นวงกลมก่อนนะคะ แล้วก็เราใช้ถุงพลาสติกมาบี้ให้แบนทีหลังค่ะ ก็จะไม่ต้องเสียเวลาอยู่นะคะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้เลย จากนั้นเราก็จะมาห่อทีละใบเหมือนกันค่ะ ก็จะทำเหมือนแบบที่2นะคะ จากนั้นนะคะก็รอให้มันแห้งประมาณนึงค่ะ ต่อไปนะคะแป้งก็จะใช้เข็มจิ้มที่ปลายดอกกุหลาบค่ะ ให้สามารถใส่ก้านได้นะคะ ถ้าใช้เป็นไม้จิ้มฟันหรืออะไรนะคะ ที่มันใหญ่กว่าเข็มนะคะ ก็จะดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ พอใส่ก้านแล้วก็จะออกมาประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะมาเก็บรายละเอียดนิดหน่อยค่ะ เราก็จะใช้เป็นกาวนะคะ ทาไปที่ปลายของดอกเพื่อเป็นส่วนเชื่อมระหว่างปลายดอกกับก้านค่ะ จากนั้นเราก็จะทำกลีบเลี้ยงค่ะ เราก็จะปั้นคล้ายใบไม้ใบเล็กๆนะคะ แล้วก็มาแปะบริเวณปลายของดอกค่ะ แล้วก็ก้านให้มันเชื่อมกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะเสร็จแล้วดอกกุหลาบของเรานะคะ ก็จะออกมาประมาณนี้เลย ก็จะมี2แบบนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ อยากให้ทำอะไรนะคะ ก็เม้นไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้แป้งก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ